สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ Channel แป้งมู่ Family นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่บ้านเบื่อเบื่อเงาเงาๆไม่มีอะไรทำเราก็ได้แบบไป search ของกินใน YouTube มันก็แบบว่าแนะนำให้เรามาทำขนมโตเกียวนะคะ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าไม่ได้กินขนมโตเกียวกันนานมากแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำขนมโตเกียวกินเองกันค่ะ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า วิธีการทำมีอะไรบ้าง คือเราอะศึกษาหลายคลิปมากเลยอะกว่าจะแบบ หาคลิปที่มันทำง่ายนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดในโลกลาบแล้ว ส่วนผสมในการทำนะคะ ก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้คือเบกกิ้งโซดานะคะ อันนี้คือเกลือค่ะ น้ำมันค่ะ ปูนใสค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็นมสดค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ มานั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราก็เอาแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พอใส่น้ำตาลทรายเสร็จแล้วนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เป็นเกลือค่ะ ในปริมาณนิดหน่อยนะคะ เกลือกับเบกกิ้งโซดาเราใช้แค่นิดเดียว ต่อไปนะคะ เราก็จะคนส่วนผสมของแห้งนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ เป็นอุปกรณ์ค่ะ คือจากการศึกษาคลิปหลาย ๆ คลิปมานะคะ เขาก็ให้คนของแห้งให้เนื้อมันเข้ากันก่อนนะคะ เราก็คนเลย พอเราคนของแห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ นี่ ตอกเลย ไข่ไก่แล้วก็นมสดค่ะหนึ่งถ้วยเลยนะคะ ถ้าใครใช้เป็นนมกล่องนมจืดนะคะ ก็ใช้เป็นหนึ่งกล่องเลยนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่เป็นน้ำมันพืชค่ะ ใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะ และต่อไปนะคะเราก็ใส่เป็นน้ำปูนใสนะคะ แค่นิดเดียวนะคะ นี่ น้ำปูนใสค่ะ แค่นิดเดียว ถ้าใส่เยอะเกินไปมันจะกรอบเกินไปนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้มันมีความเป็นกลิ่นหอมๆนะคะ ก็ให้ใส่กลิ่นวานิลาเพิ่มไปค่ะ ใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใส่ก็จะเพิ่มเรื่องกลิ่นนะคะ จะทำให้กลิ่นไข่ไก่อะค่ะ มันมันหอมอะค่ะ นี่นะคะ ก็เราก็จะใส่เป็นหนึ่งฝานะคะ กลิ่นก็ตามใจที่เราชอบเลยนะคะ พี่แป้งเอาเป็นสักหยดสองหยดนะคะ เพราะพี่แป้งไม่ชอบกลิ่นแบบแรงเกินไปมันจะฉุนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็คนให้เขาเข้ากันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อแป้งเขาเนี่ยนะคะ จะเนียนนะคะ ค่ะ ก็แบบดูไปเลยค่ะ มันเป็นระดับการคนของเราด้วยนะคะว่า จะคนแรงคนเบา ทุกคนคือตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบแป้งมันน้อยเกินไปอะ แป้งเออแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเติมแป้งสักนิดหนึ่ง ถ้าแป้งมันเหลวเกินไปแบบของพี่แป้งนะคะพี่แป้งอันนี้แป้งไม่ได้ตวงนะพี่แป้งแบบกะกะมาก็ประมาณนี้ ถ้ามันแบบว่าเนี่ยเหลวเกินไปเราก็สามารถเติมแป้งได้นะคะ พี่แป้งก็จะเติมไปเลย อันนี้คือแบบว่าไม่เตรียมเลยนะ <laughs> ถ้าเตรียมจะดีกว่านี้ ว้าว ถ้าเยอะเกินไปอาจก็อาจจะแบบแข็งนะคะ ถ้าเยอะเกินไปก็อาจจะเติมนมข้นหวานได้ เอ้ยไม่ใช่นมข้นหวานนมจืดนะคะ ถ้าเราคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูตอนที่ทอดกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะไปทอดหรือเปล่าหรือเปล่า ถ้าคุณเคยกินขนมโตเกียวนะคะ คุณจะรู้ว่ามันมีไส้ มันจะมีไส้หวานกับไส้เค็มใช่ไหมคะ วันนี้พี่แป้งก็จะมาทำให้ดูกันทั้งสองไส้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่าไส้หวานมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะสอนทำนะ ไปกันเลย ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำส่วนผสมของไส้หวานกันนะคะ ไส้หวานส่วนผสมในการทำมีนะคะ มีเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ หรือว่า แป้งเออแป้งกวนไส้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ นมสดรสจืดค่ะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เนยสดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ นมข้นจืดค่ะ และกลิ่นวานิลาค่ะ มาเราจะมาเริ่มทำไส้กันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ใส่แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปคนนะคะ เราก็ใส่ลงกระทะได้เลย ต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามความหวานที่ชอบนะคะ อันนี้แหละค่ะ ใส่เกลือค่ะ ตามความเค็มเหมือนกันที่ชอบ และเดี๋ยวเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เพื่อให้เนื้อมันรวมกันได้ดีนะคะ ไม่แตกหรือว่าไม่แยกอะไรนะคะ ใช้เป็นตะกร้ออย่างนี้ในการคนก็ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องเป็นพลาสติกนะคะ แต่ของพี่แป้งเป็นเหล็กนะคะ เวลาคนก็อาจจะทำให้กระทะเชฟรอน อาจจะเป็นรอยได้นิดนะคะ เราต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นมจืดนะคะ ใส่ประมาณครึ่งของประมาณเกินครึ่งของไอขีดเนี่ย ถ้าซื้อเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เขาเข้ากันนะคะ คนให้เนื้อเขามันละเอียดละเอียดนะเหลวเกินไปค่ะ เราก็เติมได้ เติมได้ทุกอย่างเลยถ้ามันเหลวเกินไป อันนี้อยากจะบอกว่าทุกคนดูเราแล้วทำตามได้นะ แต่ว่า อันนี้คือแบบว่าไม่ใช่มาสอนทำนะ
อืม
แต่ว่าเราแบบอยากกินเราก็เลยมาลองทำนี่ก็เป็นครั้งแรกในการทำเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่เหมือนว่าจะผิดพลาดประการใดหลายประการ ต่อไปนะคะเราก็ใส่เป็นนมคาร์เนชั่นนะคะ อยากจะบอกว่าแบบสูตรนี้แบบนมเยอะมากอะ นี่นะคะ ใส่ไม่ต้องหมดนะคะ เพราะเมื่อกี้ที่ต้องใส่มาเยอะ แล้วเราก็ใส่เป็นไข่ไก่หนึ่งฟอง ตอนนี้นะคะ ใครที่จะทำเมนูนี้นะคะ ต้องแบบว่าใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ ชุบ ค่ะ เราก็คนไข่ไปเลย จริงๆ ควรใช้เป็นตะกร้อมือนะคะ แต่ว่า ตะกร้อมือที่เป็นเหล็กอะนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ไปตั้งเตากันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ตั้งเตาเลยละกันค่ะไปกันเลยแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคะเราก็ย้ายมาตั้ง
ถ้าใครที่ใช้เป็นกระทะไฟฟ้านะคะ ก็แนะนำว่าให้เปิดแบบแก๊สเบอร์แรงไปเลย เพราะว่ากว่ามันจะร้อนนี่เป็นเวลาสักพักใหญ่ๆอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ คนตลอดเวลานะคะ เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ จนกว่ามันจะเป็นก้อนจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูในส่วนของไส้กันเลยนะคะ อันนี้ก็คือไส้ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็คือเราก็คนไปเรื่อยจนมันเป็นก้อนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็เป็นแป้งสาลีที่เราไว้ในนี้แหละ แต่ว่าเราตวงใส่ในนี้เพราะมันต้องแบบบีบขึ้นบีบลงอ่ะ และอันนี้นะคะก็เป็นไส้กรอกนะคะกับแม็กกี้นะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ เป็นไส้เค็มกับไส้หวานนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกัน เปิดไฟกลางนะคะ ไม่ต้องร้อนมาก พี่แป้งใช้เป็นเบอร์ห้านะคะ เพราะว่าประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำไส้หวานกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าทำง่ายมากๆเลยนะ เป็นอะไรมากไม่ทำเพื่อกัน เราก็วางไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ แป้งของเราเหมือนก็แบบเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ราดแบบ หางไปเลยนะ นี่ นี่นะคะ ก็เป็นหางต่อเติมนิดนึงนะคะ <laughs> ดูแอบเบลจังเลย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็วางไส้หวานลงไปเลย ดันนิดนึง ใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าทำเองนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มันสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ม้วนเลย นี่ก็เป็นจานที่เราจะใส่เหมือนหน้าเลยค่ะจ้ะ หน้าก็ใส่จานก็ใส่นะคะ ม้วนเลย ล้างมือก่อนทำด้วยนะคะ เชื้อโรค นี่ค่ะชิ้นแรกของเรานี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาทำชิ้นที่สองกันเลย
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำไส้เค็มแนะนำว่าให้ใช้แบบ
แป้งแบบบางๆน้อยๆเลยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะแบบ หนาไม่สวยอะเข้าใจป่ะทุกคน ถ้ามันหนาๆมันจะแบบไม่ค่อยสวยค่ะทุกคน นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็บีบตรงนี้ยาวๆเลยนะ นี่ ยาวๆไปเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ไข่เลยค่ะ อันนี้เราทำไส้เค็มนะ ก็ใส่ไส้กรอกจ้า นี่วางไปเลย จุ๊บ
แล้วเราก็หยอดแม็กกี้เล็กน้อยนะคะ ถ้าหยอดเยอะก็ได้แหละแต่เค็มนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้มันสุกนะคะ บอกไว้ก่อนย้ำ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 เลยนะคะว่าให้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะไหม้ได้นะ เราก็รอให้มันสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ม้วนกันเลยนะจ๊ะ เนี่ยตรงนี้มันจะเริ่มแบบปุดๆขึ้นมาอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะได้แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเราทำชิ้นนี้เสร็จแล้วก็ขอไปทำให้เต็มจานแล้วเดี๋ยว เอามาให้ ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเราก็จะมาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะก็เป็นไส้เค็มนะ เดี๋ยวชิมกันเลย อืม อร่อยมากค่ะทุกคน มีความเค็มๆข้างใน เดี๋ยว ตอนนี้นะคะเราก็ชิมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รสชาติถือว่าอร่อยมากๆเลยกับการทำครั้งแรกนะคะ ในการทำโตเกียว ขอแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองทำกันได้เลยนะคะ อยู่บ้านก็ทานง่ายๆเป็นเสียงพี่แป้งขอไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ